ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ อี พี ของการเลี้ยงปลานิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้มีคำตอบแล้วครับ ผมเลี้ยงปลามา ห้า สัปดาห์ ก็ทุกครั้งก็จะเปลี่ยนน้ำแค่ในตัวถังตกตะกอน วันนี้จะเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องเปลี่ยนน้ำ ทั้งๆที่มีถังตกตะกอนแล้วนะ ทั้งๆที่เราใช้ระบบน้ำวนแล้วนะครับทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำไปดูสาเหตุกันดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้ท่านกำลังเห็นน้ำที่ผมใช้เลี้ยงปลานะครับ ถามว่าน้ำเนี่ยมีเรื่องของ ตะกอนเยอะไหม อันนี้ก็วิธีการตรวจตะกอนนะครับ วิธีการตรวจตะกอนก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการตรวจตะกอนของของเราก็คือเราใช้ขวดนะ ใช้ขวดกรอกน้ำมาเลยครับ นี่กรอกน้ำมาเลยนะฮะ กรอกน้ำที่อยู่ในบ่อเลี้ยงหลักนะ กรอกน้ำเสร็จเรียบร้อย เราขึ้นมาดูครับ เป็นไงฮะ เห็นตะกอนบ้างไหมฮะ บางคนบอกไม่เห็นอะไรเลยนะหมู มีแต่น้ำขุ่นๆ แบบน้ำไม่ใช่ขุ่นนะ น้ำสีออกจะคล้ายๆสีน้ำตาล ประมาณนั้นไหมอ่า แต่ไม่เห็นเรื่องของตะกอนขี้ปลามาก ก็มีบ้างนะ มีบ้างนะ ถ้าอย่างเงี้ยถามว่าน้ำเนี่ยยังพอเลี้ยงปลาได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ น้ำไม่มีตะกอนก็จริงนะครับ อันนี้นะฮะ แต่บังเอิญ ว่าน้ำเนี่ยมันมีอาการหนืด อ่า น้ำมีอาการหนืด หนืดยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนืดเนี่ย ในนิยามของผมเองเนี่ย มันจะมีลักษณะสอง สองอาการนะครับ อาการที่หนึ่งก็คือน้ำหนืดเพราะว่า อ่า มันมีตะกอนในน้ำเยอะ แต่อันนี้นี่ไม่มีตะกอนนะ เพราะเราใช้ไอ้ตัวถังน้ำวนใช่ไหมครับ แต่น้ำหนืดอีกประเภทหนึ่งก็คือ มันมีเมือกเยอะ เมือกคืออะไร เมือกก็คือสารคัดหลั่งที่ออกมาจากตัวปลา นะ เช่นเมือก เช่นเวลาเขาขับถ่ายออกมาอะไรประมาณนี้ มันก็จะอยู่ในน้ำ ไอ้พวกนี้ถัง ถังที่ที่เป็นถังดักตะกอนเนี่ย เขาจะดักไม่อยู่นะ เขาจะได้แต่เฉพาะขี้ปลา เพราะฉะนั้นไอ้พวกเมือกพวกนี้มันก็จะทำให้น้ำหนืดไปเรื่อยๆ หนืดไปเรื่อยๆ แล้วก็หนืดไปเรื่อยๆ การที่น้ำมันหนืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ปลาไม่ค่อยกินอาหารครับ ปลาจะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ ถ้าเรายังปล่อยไว้ ปลาก็จะไม่สบาย เพราะว่าถ้าไม่กินอาหารแล้วก็จะไม่แข็งแรง ก็จะไม่สบาย เพราะนั้นวันนี้เราก็เลยทำการเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำสีน้ำตาลนี้ต้องบอกก่อนนะ น้ำสีน้ำตาลนี่เป็นน้ำที่ปลาชอบ น้ำใสๆเนี่ยปลาไม่ชอบ เหมือนสุภาษิตจีนที่ว่า น้ำใสจะไร้ซึ่งมัจฉา อ่า แต่ถ้าน้ำสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ปลาชอบครับ น้ำใสๆเองเนี่ยปลาไม่ค่อยกินอาหารเหมือนกันนะ แต่ปลาสบายดีแต่เขาไม่ค่อยกิน เขาไม่ค่อยขึ้นมากิน แต่น้ำสีน้ำตาลอย่างเงี้ย เขาจะขึ้นมากินอาหารค่อนข้างที่จะดี แต่ ถ้ามันหนืดมากๆคือมีพวกเมือกปลาพวกอะไรนะน้ำมันจะหนืดเราดูได้จากตัวออกซิเจนที่มันพุ่งออกมานะมันก็จะเหมือนน้ำหนืดเหมือนเหมือนน้ำเชื่อมครับเพราะนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราเริ่มถ่ายน้ำ ที่อยู่ใน ในบ่อพักก่อนพอเราถ่ายน้ำในบ่อพักเพราะว่าในในน้ำในนี้มีตะกอนขี้ปลาเยอะเราจัดการผ่องน้ำในบ่อพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปล่อยในบ่อหลักหลังจากนั้นเราจะปล่อยน้ำกลับไปแล้วเราก็จะเติมเกลือแล้วก็ตัวสารในการกำจัดคลอรีนอีกสักครู่เดียวเรามาชมกันครับ
ตอนนี้เรา ถ่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าปลา ที่ปล่อยไว้สี่ร้อยตัวเหลือเหลือประมาณสองร้อยตัวนะตายไปครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้มาดูฝั่งนี้ครับอันนี้คือในบ่อในบ่อถังตกตะกอนเนาะ เรียกว่าเกลี้ยงเลยครับ ผมพยายามนะต้องบอกว่าพยายามจะจะถ่ายน้ำในบ่อหลักเนี่ยตอนอายุน้ำครบหกสัปดาห์แต่อันนี้ต้องขอบอกครับว่าไม่ถึงครับผมเข็นมาได้ แค่ห้าสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปลา ขนาดของปลาปริมาณการให้อาหารจำนวนของน้ำอันนี้เป็นมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมปล่อยน้ำถ่ายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกตอนอายุปลาห้าสัปดาห์ต่อไปผมก็จะ สั้นลงนะอาจจะเหลือสี่สัปดาห์หรือสามสัปดาห์ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำได้ระดับแล้วครับ นะผมเติมน้ำได้ระดับเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาเติมน้ำอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าวิธีการลดความเครียดของปลาและลดคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาครับ อ้าวมาดูกันเลย ครับ นี่คือ อ่าเกลือครับผมใช้เกลือนะเกลือประมาณ สองช้อน ผมไม่ได้ชั่งมานะ ก็เกลือประมาณสองช้อนก็ ผมว่าประมาณหนึ่งขีดได้ไม่ถึง อาจจะไม่ถึงขีดนะประมาณ แต่เกือบเกือบขีดแหละครับอ่าอ่าเกลือมาสองช้อน นะครับเกลือทั่วไปนะเกลือแกงนะฮะเกลือแกงอ่ะให้ดูใกล้ๆ นะฮะอ่าให้ดู นะเกลือแกงธรรมดานี่เองครับนะเกลือ เราไปซื้อเกลือราคาถูกก็ได้นะถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงปริมาณปลาเยอะๆนะเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปละลายน้ำเลยครับอ่า นี่นะครับ อ่าโอเค นะครับ นี่ละลายน้ำครับ ใส่ลงไปได้เลยไหมอันนี้ถ้าสมมุติเราใส่ปริมาณน้อยๆนะประมาณหยิบมืออะไรเงี้ยได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ย ต้องละลายน้ำก่อนหลังจากนั้นก็นี่ฮะ นะดูใกล้ๆดูกันใกล้ๆอะไรเอ่ย นะครับ สารกำจัดคลอรีนครับ ไปซื้อได้ในร้านค้าร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงปลาทั่วไป
ใส่ไปเลยอ่า ใส่ไปเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ละลายครับ อ่าละลายน้ำให้เข้ากันครับ อ่าละลายน้ำให้เข้ากันก่อนนะครับถ้าเราใส่เยอะๆอย่างนี้ไม่ควรหว่านแต่ถ้าผมถ้าผมหว่านนะส่วนใหญ่ก็ผมก็จะใช้ปริมาณ น้อยๆนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ค่อยเทลงไปครับ เทลงไปในน้ำ ในน้ำที่เรา เลี้ยงปลานะฮะอ่าเราก็ละลายใหม่ นะครับ ละลายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ละลายแล้วก็ค่อยๆเทลงไปนะฮะ อ่าเพราะว่าเราใช้เกลือปริมาณเยอะแต่ถ้าสมมุติเราใช้เกลือปริมาณน้อยๆนะ ส่วนมากผมก็หว่านเลยเหมือนกันนะ ประมาณสักหยิบมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือวิธีการ ลดความเครียดของปลาแล้วก็ ลดคลอรีน ในน้ำ นะครับทะลักทะลุยความมหาศาลในความสุขครับ นำเสนอประสบการณ์การเลี้ยงปลาในระบบไฮบริดครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ